สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ คลิปหนึ่ง มื้อนี้ย่าแม็กพาลูกชายกับหลานนะคะ มาเก็บกิ่งบักเขียบ ย่าแม็กปลูกไว้ ปลูกไว้หลายปีแล้ว มันแก่นะคะ ย่าแม็กก็เลย <laughs> มื้อเช้าย่าแม็กตัดนะคะ ย่าแม็กตัดแล้วนะคะ ก็เลยพาลูกชายมาเก็บ อยากให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าเวลามันป่งใหม่มันจะเป็นจั่งใดจ้ะ อยากให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้มาทำงานทำความสะอาดข้างสวนกับลูกชาย ลูกชายโทน ลูกชายเดียว หัวแก้วก็อยู่นี่ หัวแหวนก็อยู่นี่ <laughs> กำลังเฮ็ดงานซอยแม่ ไปใกล้ๆ เอม หวัดดี FC แม่หน่อยลูก จ้ะ ซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะหลานอีกผู้หนึ่ง เอาไปข้างหลังลูก ไปข้างหลัง เอาไปแอบไปข้างหลังจ้ะ ไว้ถ้าเผาให้งัว ย่าแม็กอยากให้เบิ่งว่าย่าแม็กตัดออกแล้ว เวลามันป่ง แต่ว่าย่าแม็กอะทดลองเบิ่งแล้วเด้อจ้ะ มันป่ง มันงามกว่าเก่าเด้ ย่าแม็กก็เลยสิตัดออกหมดแล้ว บัดทีนี้ย่าแม็กก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ มาใส่ปุ๋ย มารดน้ำนะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ย เนี่ย ตรงนี้ย่าแม็ก เดี๋ยวกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำที่ย่าแม็กเฮ็ดไว้ค่ะ ย่าแม็กก็จะมาแต่งต้นไม้ที่สวนย่าแม็กเนาะค่ะ กิจกรรมดีๆ ในครอบครัวของเรา มื้อเช้านี้ย่าแม็กแต่งผู้เดียว ยามมื้อแลงมาลูกชายก็เลยมาขนให้ พุ้นน่ะหลานชายดึงแกงแงงแกงแงงอยู่พี่น้อง <laughs> หลานชายย่าแม็ก พี่น้องเอิร์ด น้องคิวไปไหนเนาะ น้องคิวเมื่อกี้ยังเดินเดินอยู่แถวนี้อยู่เลย น้องคิวไปไสเนาะ น้องคิวสงสัยจะไปอยู่กับแม่นิก แม่นิกทำอาหารให้กินแล้ววันนี้กินต้มก๋วยจั๊บอุบลจ้ะไปกินต้มก๋วยจั๊บอุบลยายแม็กซ์ให้เบิงเดินบ้าน ภาษาบ้านเฮาภาษาอีสาน เอิ่นว่าเดินบ้าน เดินบ้านยาแม็ก แต่ก่อนยาแม็กจะเป็นคนตัดนะคะแต่ก่อนยาแม็กจะเป็นคนตัด ตอนนี้ยาแม็กบ่ได้เฮ็ดแล้ว ลูกชายเฮ็ดแทนนะคะ ลูกชายตัดหญ้าให้แทน ตัดให้ แต่งให้ก็ถือว่าดีเติบนะคะบ่แม่นว่าจะไม่ย่องใส่แต่คลิปเด้พี่น้อง จริงๆแล้วแต่ก่อนยามเพิ่นดื้อก็ดื้ออยู่เนาะลูกชายก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้วก็ฮู้จักคิดหลายขึ้นแล้วก็มีความคิดที่ดีขึ้นก็เฮ็ดให้ย่าแม็กรู้สึกเบาใจนะคะ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านย่าแม็กย่าแม็กตัดแต่งกิ่งต้นไม้ออกหมดเลยจ้ะพี่น้อง ตัดออกเพื่อที่จะให้มันโล่งมองแล้วก็สบายตาสบายใจเนาะนะคะ กับยามแลงๆค่ะพี่น้องจ้ายามแลงๆเนาะเอาบรรยากาศดีๆมาให้เบิงบรรยากาศยามแลงนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนี่ยฟังนี่แหละจ้ะยาแม็กจะเฮ็ดสวนใหม่นะคะยาแม็กจะทำสวนใหม่ โครงการก็มีหลายแนวอยู่จ้ะแต่ว่าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเกษตรนี่ถามว่ามันยากบ่มันยากเลยพี่น้องยากกว่าเราจะเตรียมดินเนาะจะปลูกพืชต้องเตรียมดินจะกินต้องเตรียมอาหารนะสันติเพิ่นว่าเนาะนะคะก็เดี๋ยวไปเด้อพี่น้องเอ้ยจ้ะรถก็เหลือคันเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องยายแม็กขายไปแล้วคันหนึ่งยายแม็กขายรถเก๋งไปคันหนึ่งยายแม็กว่ามัน10 ปีเนี่ยรถถ้ามัน10 ปีเนี่ยมันก็จะสุดเนาะค่ะคือกันกับคนเนาะเฒ่าแล้วก็สุดนี่แหละคือความบ่จีรังยั่งยืนนะคะบ่ว่าจะเป็นอันใดก็ตามสร้างนะคะยายแม็กก็เลยตัดสินใจเอาออกคันหนึ่งบริเวณบ้านยาแม็กเนาะนะคะพี่น้องก็จะเห็นอยู่ในคลิปอีกช่องหนึ่งเนาะนะคะ แต่ว่าช่องนี้คือเป็นช่องของยาแม็กยาแม็กก็จะถ่ายให้พี่น้องเห็นนี่คือเสาอากาศวิทยุนะคะเสาอากาศวิทยุของยาแม็กนะคะยาแม็กทำ สถานีวิทยุนะคะ ที่ติดอยู่บ่แม่นห้องออกอากาศเด้พี่น้องเป็นห้องครัว ห้องครัวห้องเก็บเสบียงนะคะ หกหก <laughs> หกด้วยของกินนะคะหกด้วยของกินนะคะ นี่ก็ บริเวณบ้านย่าแม็กนะคะ ลูกชายหลานชาย พี่เอิร์ธครับ มาทักทาย FC ย่าหน่อยลูก คนเก่งเนี่ยพี่น้องเก่งนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆครับเอาดีๆคนหล่อเร็วๆให้ย่าชื่นใจหน่อยครับสวัสดีครับ นะคะ บางครั้งดื้อดื้อแต่ว่า เวลาย่าบอกอะไรพ่อบอกอะไรก็ได้อยู่นะคะแล้ว การลง YouTube เนี่ยก็ฝีมือเขานะคะฝีมือน้องเอิร์ธนะคะย่ายังทำไม่เป็น น้องเอิร์ธยังสอนย่าอยู่เนาะนะคะ เอิร์ธยังสอนย่าอยู่ย่ามีแต่จับกล่องเนาะ ลูกชายกับอันหลานสิแล้วแล้วพี่น้อง กล่องใหญ่ๆก็สิแล้วแล้วนะคะ เอาเป็นว่า ช่วงนี้ย่าแม็กจะให้ดูบรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะบรรยากาศ กำลังแดด ลมตกแดดร่มลมตก นะคะ อันนี้ก็เป็นรถของ ลูกชายนะคะผู้ช่วย เอ็มวิทยา <laughs> ค่ะหลังจากที่เอารถเก๋งให้แม่แต่ว่า แม่เอาออกแล้วแม่เก็บพับใส่กระเป๋าไว้แล้วนะคะเพื่อที่จะรอโอกาสหาคันใหม่ ยาแม็กบ่ติดกับของพวกนี้นะคะถือว่าเขาใส่ขั้นเดียว กันอาจจะพอนะคะ สำหรับครอบครัวเราเนาะนะคะมีเยอะก็ ถือว่า สิ้นเปลืองทั้งน้ำมันแล้วก็ค่าใช้จ่าย บ่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายพวกรถที่มันเสื่อมนะคะมัน พังบุบสลายหรือว่า ค่าต่อทะเบียนอะไรเนี่ยยาแม็กตัดสินใจออกโอ้นะคะแผ่นไปใส่ตั้งแต่โอ่งน้ำสันโอ่งน้ำเก็บน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องบันทึกเสียงเก่าเนาะนะคะห้องบันทึกเสียงเก่า ยาแม็กก็ บ่อยากเว้าถึงนะคะถามว่า รู้สึกไหมยาแม็กรู้สึกนะคะรู้สึกมากๆแต่ว่า เราก็ต้องเก็บเอาไว้เนาะ เพื่อจะพาเอางัว เขาคอก เดี๋ยวจะพาเอางัวเขาคอก หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จนะคะ นี่ งัวของยาแม็ก เหลือตัวเดียวค่ะตอนนี้ผสมแล้วนะคะ ผสมแล้ว ผสมแล้วก็ น่าจะติด <laughs> มันเหลียวเห็นย่าแม็กก็คือ จ้ะ ทุ่งนา ทุ่งนาก็ยัง เหลือความเขียวของใบข้าวที่กำลังจะเกิดใหม่นะคะ ใบข้าวที่กำลังจะเกิดใหม่นะคะ ก็จะ กว้างพอสมควรเนาะนะคะ เพราะว่าเนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ 6 ไร่นะคะ ท้องนาประมาณ 6 ไร่นะคะ ติดกับท้องนาก็จะเป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำนี้ พยายามที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ เก็บน้ำไว้ใช้นะคะ เพื่อที่จะ ใช้ในทุกหน้าเลยจ้ะ บ่ว่าจะเป็นหน้าหนาว หน้าร้อน หน้าฝน เพราะว่าบ้านย่าแม็กเนี่ย น้ำมันจะ ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำกร่อยนะคะ น้ำกร่อย ซึ่งหดต้นไม้บ่ได้นะคะ ย่าแม็กก็เลยต้องเก็บน้ำนะคะ นี่คือบ่อน้ำลึกพอสมควรนะคะ คุณผู้ฟัง <laughs> คุณผู้ฟังอีกละ คุณผู้ชม เดี๋ยวก็ชินเนาะนะคะ ลึกพอสมควร แต่ถ้าถ่ายยามมื้อเช้าเนี่ยนะคะ ถ้ามาถ่ายวิดีโอตอนเช้าจะเห็นดอกบัวที่บานนะคะ แต่ถ้าถ่ายช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะหุบแล้วเนาะนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยไปอีกแบบนะคะ กับธรรมชาติ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ฝากถึงพี่น้องที่เป็น FC นะคะ อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเนาะนะคะ ที่บ่ได้ เห็นท่งไฮ่ท่งนาเด้ อยู่แต่ในกรุงเทพฯเนาะนะคะ ย่าแม็กก็เคยไปนะคะ ไปกรุงเทพฯนะคะ ก็รู้สึกว่า บ่กล้าอยู่ อยู่บ่ได้ <laughs> ย้านหลงนะคะ หลงแสงสีเสียงบ่จะหลงทางหลงถนนนะคะ เพราะว่าย่าแม็กก็เคยไปทำธุระ หรือว่าเคยไปอยู่ แต่ก็นานหลายปีแล้วนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันจะอยู่ยากจักหน่อยเนาะ จากคนที่ บ่ค่อยมักปานใดนะคะ <laughs> มักธรรมชาติ มักท่งเนาะ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วแต่คนมักนะคะ เนี่ย หม่องเนี่ยมันจะเป็น เนี่ย ที่ว่า โอ้ย คือเป็นตาฮกแท้ คันคลิปงูเนาะ มันจะเป็นทุ่งนาเลยจ้ะ ทุ่งนามันจะมีร่องน้ำนะคะ ที่เห็นงู ถัดไปก็จะเป็นสวนมะนาว สวนบักนาวย่าแม็ก กินบ่หมดพี่น้อง บักลิ้นไหม้มึงนะ ย่าแม็กปล่อยให้มันแก่ ย่าแม็กกินบ่ไหว ผู้ใดอยากได้มาเอาเลยจ้านะคะ อ่ะ วนมาที่เดิมนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเนี่ย มุมนี้ มุมที่อันย่าแม็กมาถ่ายนะคะ เวลา ย่าแม็ก อยากจะ เขาเอิ้นว่าจั่งใด พักผ่อน พักผ่อน บ่ว่าจะเป็นอันใดก็ตามนะคะ ย่าแม็กก็จะมาพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ มานั่งอยู่ตรงนี้ มื้อเช้านี้ย่าแม็กก็มาถ่ายนะคะ นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะปรับใหม่อยู่นะคะ ศาลาน้อย ศาลาน้อยหลังนี้ สุขีเสียจริง เพิ่นว่าเด้ <laughs> ค่ะ ต้นมะขามพี่น้อง มะขามสองต้น ดกดก มะขามดกดกเด้อค่ะ มะขามดกดก <laughs> ก็ได้ยินเสียงคนน้อยอยู่เมื่อกี้ ได้ยินเสียงคนน้อย บรรยากาศยามแลงนะคะ เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากนะคะ บ่มีหยังหลายนะคะ มีแต่บรรยากาศมาฝาก ไปไหนแล้วเมื่อกี้คนน้อยกำลังจะเดินหานะ แม่นิกออกมาแล้ว บรรยากาศครอบครัวของย่าแม็กนะคะ เอามาให้เบิ่ง แม่นิกไม่ต้องทำนะ ให้กำลังใจก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวปวดหลังเนาะนะคะ เดี๋ยวจะปวดหลัง วันนี้ นั่น ได้ยินเสียงบ่คะพี่น้อง แม่นะ คิว คิวมาสวัสดี FC ย่าหน่อยลูก ย่าใกล้จะปิดคลิปแล้วเร็ว อ่ะ สวัสดีหน่อย สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ หล่อๆ ก่อน สวัสดีครับ มาแล้ว หลานชาย คนโปรด คนโปรดของย่า นี่คือหลานชาย แม่นิกมาสวัสดี FC ย่าหน่อย อันนี้ลูกสะใภ้นะคะ ลูกสะใภ้ย่าแม็กจ้า นี่แหละ ที่เหลือก็มีแค่นี้นะคะ <laughs> มีส่ำนี้พี่น้อง อ้าว แดดร่มลมตก แดดหมดแล้วนะคะ คิวทำอะไรลูก ไม่รู้ได้ยังไง <laughs> ไม่ช่วยพ่อทำงานเหรอ ไม่ช่วยพ่อกับแม่นิกทำงานเหรอ มาช่วย ช่วยญาติ หนูไม่ได้ทำงานเหรอ หนูมาทำอะไรครับ
เล่น
มาเล่นเฉยๆเหรอ
หนูใส่ถุงมือมาเล่นเลย
มาเล่นเฉยๆเหรอครับ
ครับ
จะไปไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ ดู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  ดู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  เขารอ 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 อ่ะ ทีนี้ย่าแม็กก็ขออนุญาตคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมนะคะ ลาคลิปตรงนี้เลยนะจ๊ะ ฝากอีกหนึ่งคลิป คลิปเล็กๆ น้อยๆ นะคะ เอามาฝากพี่น้องเนาะนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจย่านะคะ แล้วก็ทักมาถามย่าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้มีความสุขหลายๆ ฝากอีกหนึ่งคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะ ย่าไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า